สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ 1 บาทก็ซื้อของได้นะครับ เป็นรายการที่พี่อันจะมารีวิวนะครับของราคา 1 บาทที่พี่อันซื้อมาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะกับวันนี้นะครับกับถุงใส่รองเท้านะครับราคา 1 บาทจ้านะครับก็ในเรื่องของคุณภาพผ้านะครับก็แบบว่า โอเคนะเกรดก็ตามราคาครับธรรมดานะครับมันไม่ใช่แบบอะไรของหลักร้อยนะครับถ้าเกิดของหลักร้อยเนี่ยเฮ้ยมันจะเป็นผ้าแบบเกรดดีนะครับแล้วมันจะทนทานนะครับแต่นี้ก็แบบว่านะครับก็นะครับถ้าไม่บอกก็ให้ราคา29 บาท39 บาทได้อยู่นะครับแต่ว่าผ้าเนี่ยคือพี่อันเคยใช้แบบผ้าเนื้ออย่างนี้ไงก็นะครับถ้าโดนแดดก็ไม่เกินปีนะครับก็ไปแล้วล่ะแต่ว่าเทียบกับราคา1 บาทที่เราซื้อมาไงคุ้มอยู่นะจ๊ะคุ้มอยู่มาคราวนี้เราลองใส่รองเท้าเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่อันจะเอารองเท้าพี่อันมาใส่นะครับว่าใส่ได้หรือเปล่านะครับพี่อันใส่รองเท้าเบอร์45นะครับไหนลองดูดิ45ใส่ไปปุ๊บอ่ะหนึ่งข้างนะจ๊ะ ท่าทางจะไม่ได้แล้วล่ะ ข้างที่สองไม่ได้จ้าใครใส่รองเท้าเบอร์45ไม่ได้นะครับนี่45นะครับใส่ได้ข้างเดียวนะจ๊ะถ้าเกิดใครใส่45แล้วคุณอาจต้องซื้อ2ถุงนะครับไม่ได้จ้ะถ้าเกิดใช้ได้40นะเฮ้ย40ได้อยู่นะแต่ว่า45เนี่ยรองเท้าเบอร์45มันใหญ่ไปไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้ออีกถุงนึงแล้วกันเพราะมันแค่บาทเดียวนะครับ ถ้าเกิดใครจะหวังนะครับเอ้ยพี่อันถุงนี้ต้องใส่ได้ คู่หนึ่งเลยนะครับก็นะครับต้องเบอร์40นะจ๊ะแต่ถ้าเกิดเบอร์45ก็ใส่ได้คู่เดียวนะครับใครใส่44 45นะครับคุณก็ซื้องี้มานะครับ2ใบแล้วกันนะจ๊ะ โอเคไม่เป็นไรนะครับเทียบกับราคา1 บาทก็ถือว่าคุ้มอยู่คุ้มอยู่โอเคครับเพื่อเราจะกันรีวิวคลิปนี้เป็นเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะรวมถึงใครอยากสนับสนุนเพื่อนนะจ๊ะมีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า